นี้มาดูเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับซาอุดิอาระเบียนะคะมันจะไปในทิศทางแนวไหนจะกลับมาดีเหมือนเดิมหรือเปล่ากรณีที่ของทางประเทศไทยเราเนี่ยมีการแต่งตั้งพลตำรวจโทสมคิดบุญถนอมเป็นผู้ช่วยผบตรนะคะแล้วก็ทางเอกอัครราชทูตซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็ออกมาไม่พอใจแล้วก็ออกมาคัดค้านเพราะว่าเขาบอกว่าทางพลตำรวจโทสมคิดบุญถนอมเนี่ยเคยเป็นมีสถานะเป็นผู้ต้องหาอุ้มฆ่านะคะชาวซาอุดิอาระเบียเป็นนักธุรกิจ
อาลูไวรี่นั่นเอง
ใช่ค่ะซึ่งเรื่องนี้เมื่อวานนะคะคุณสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงก็เรียกประชุมนะคะแล้วก็แถลงถึงข้อเท็จจริงกรณีนี้ซึ่งผู้สื่อข่าวก็รายงานออกมานะคะบอกว่าคุณสุเทพได้นำเอกสารสรุปข้อเท็จจริงหนาสิบหกหน้ากระดาษเนี่ยนะคะออกมาเผยแพร่ต่อสื่อมวลชนแล้วก็บอกด้วยนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยตนเองมีโอกาสชี้แจงกับนายนาบิลอัชรีอุปทูตซาอุดิอาระเบียไปแล้วระดับหนึ่งนะคะว่าทุกอย่างดำเนินการมาตามขั้นตอนของกฎหมายและกฎกตรที่ต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์อย่างเคร่งครัดแต่ดูเหมือนทางอุปทูตซาอุจะมีคนแปลกฎหมายให้เฉพาะบางมาตราจึง
ค่ะ
แปลกฎหมายนะคะให้เฉพาะบางมาตราจึงเข้าใจเรื่องไม่สมบูรณ์และล่าสุดค่ะเมื่อวันที่เก้ากันยายนเนี่ยตนเองได้ทำหนังสือชี้แจงเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วและก็ส่งให้ทางกระทรวงการต่างประเทศไปแปลเป็นภาษาอังกฤษก่อนที่จะส่งให้สถานทูตซาอุต่อไปโดยมารยาทก็คงจะไม่สามารถนำสำเนาหนังสือชี้แจงต่ออุปทูตซาอุมาเผยแพร่ได้นะคะซึ่งเรื่องนี้ก็มีรายงานจากทางอนุกรรมาธิการกิจการฮัจญ์วุฒิสภาก็ออกมาเปิดเผยบอกว่าเมื่อเร็วๆนี้ทางการซาอุดิอาระเบียนั้นปฏิเสธที่จะให้วีซ่าแก่นาย อาสิทธิ์พิทักษ์คุมพลนะคะจุฬาราชมนตรีที่ได้รับเชิญไปทำอุมเราะห์ในช่วงเดือนรอมฎอนหรือว่าเดือนแห่งการถือศีลอดของชาวมุสลิมวันที่สิบสองสิงหาคมถึงวันที่เก้ากันยายนโดยให้เหตุผลว่ามีที่พักจำกัดนะคะทั้งนี้การทำอุมเราะห์เนี่ยหมายถึงการทำฮัจญ์เล็กใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์ชาวมุสลิมก็นิยมไปทำในช่วงเดือนรอมฎอนนะคะเพราะว่าเชื่อว่าจะได้บุญมากขณะที่พิธีฮัจญ์ใหญ่ซึ่งมีขึ้นทุกปีที่นครเมกะประเทศซาอุดิอาระเบียนั้นจะเป็นช่วงหลังจากเดือนรอมฎอนประมาณสองเดือนโดยปีนี้จะอยู่ในราวๆเดือนพฤศจิกายนซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็เลยทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันในอนุกรรมาธิการกิจการฮัจญ์นะคะบอกว่าการเป็นการแสดงท่าทีเพื่อตอบโต้รัฐบาลไทยที่ปล่อยให้มีการแต่งตั้งพลตำรวจโทสมคิดเป็นผู้ช่วยผบตรเพราะว่าปัญหาเรื่องวีซ่าจะเกิดขึ้นก่อนที่กตรมีมติแต่งตั้งพลตำรวจโทสมคิดเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนแต่ทางการซาอุดิอาระเบียก็จับตาเรื่องนี้มาตลอดนอกจากท่านจุฬาราชมนตรีจะไม่ได้รับวีซ่าแล้วนะคะยังมีข่าวว่ามีอีกหลายคนด้วยที่ต้องการไปทำอุมเราะห์แล้วก็ไม่ได้รับวีซ่าจากทางการซาอุดิอาระเบียเช่นเดียวกันซึ่งรัฐบาลซาอุดิอาระเบียก็ให้เหตุผลว่าที่พักไม่เพียงพอ แต่ว่าอนุกรรมาธิการและผู้ที่เกี่ยวข้องหลายๆฝ่ายก็มองว่าน่าจะมีอะไรที่ลึกซึ้งมากกว่านั้นขณะที่ทางด้านจุฬาราชมนตรีเองนะคะก็ออกมาชี้แจงสาเหตุที่ไม่ได้รับเชิญไปทำอุมเราะห์เนื่องมาจากติดภารกิจกระทันหันและต่อมาก็ทราบว่าขณะนี้ทางซาอุดิอาระเบีย เอ่อ ได้ คนเต็มเนี่ยนะคะบอกว่าระงับที่พักไม่พอเนี่ยนะคะก็ประกาศปิดรับวีซ่าไม่ใช่เฉพาะกับประเทศไทยเท่านั้นเขาบอกว่าประเทศอื่นๆก็โดนด้วยเหมือนกันนะคะอย่างเช่นมาเลเซียอินโดนีเซียและก็กลุ่มอาหรับแล้วก็ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับการแต่งตั้งพลตำรวจโทสมคิดขึ้นเป็นผู้ช่วยผบตรอย่างแน่นอนค่ะเป็นคำพูดของทางจุฬาราชมนตรีชี้แจงไว้อย่างนั้นค่ะ
ค่ะ ก็เป็นช่วงเวลาของการไปแสวงบุญนะคะ เราก็จะเห็นบรรยากาศอย่างนี้ทุกๆปีค่ะ
ค่ะ ค่ะ